สวัสดีค่ะมาอยู่กับผม <coughs> SAJO TV กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ในรายการ Minecraft นะครับ สอนทุกคนให้รู้กันนะครับ โอเค เรื่องง่ายๆนะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวผมขอปรับเป็นตอนเช้าก่อน โอเค โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเรื่อง Enderman นะครับ โอเค ไปดูกันเลย ว่าทำไม Enderman เวลามันวาร์ปคุณอาจจะไม่เห็นมันใช่ไหมครับ เรื่องนี้ใครรู้แล้วก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ นี่ครับ ทุกเรื่องเลยนะครับ คุณคอยดูนะครับ เวลามันวาร์ป เนี่ยครับ แสงสีม่วงครับ มันจะ เนี่ยจากแสงสีม่วงอ่ะ คุณต้องตามแสงสีม่วงไปครับ ถึงจะเจอมันนะครับ นะครับ เนี่ย ไม่ใช่ผมเพิ่งรู้นะครับ ผมรู้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ถ้าใครรู้แล้วก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะ เฮ้ย มัน จะระเบิดของผมไหมเนี่ย ต้องจัดการมันก่อนแล้ว นี่เลยครับ ไปไหนแล้วครับ นะครับ ใครรู้แล้วก็ขออภัยนะครับ แต่ว่า เป็นเรื่องที่บางคนยังไม่รู้กันนะครับ มันเป็นอย่างนั้น นะครับ เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มันไปแล้ว ไปแล้ว อืม จริงๆ อ่า อ่ะผมลืมบอกไปอีกอย่างนะครับ นี่คือแมปทดลองนะครับ แมปทดลองทุกเรื่องนะครับ สืบทอดมาถึงเรื่อง skeleton เลยนะครับ แต่เรื่องซอมบี้ผมยังไม่รู้นะครับ นี่ครับ เรื่องนี้ผมก็รู้แล้ว อ้าว นี่ครับ ผมไปดูอยู่คลิปคลิปหนึ่งทำให้เครื่องนี้ระเบิด แต่มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะครับ มันขยับไม่ได้ ต้องมีตรงไหนผิดพลาดนี่แหละครับ ผมไม่รู้ ชิปกายแล้ว โอ้ไม่เป็นไร ไป ไป นี่ครับ สวนสัตว์นะครับ เอาไม่ใช่แล้วนี่ มันไม่มีตัวอะไรอยู่เลยนะครับ ที่ที่หนึ่งเดี๋ยวผมขอไปทิ้งของก่อนนะครับ นี่ครับที่จับไก่นะครับพอคุณเปิดมันก็จะหนีเลยนะครับ ไม่รู้ผมทำถูกหรือผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ น่าจะทำผิดครับ นี่ครับ ผมเก็บของแป๊บนึง ที่นี่ผมก็ จะมาฟักไข่มังกรแต่มันก็ไม่ได้นะครับผมก็เลยทำโชว์ไปเฉยๆนะครับ ผมไปดูจากคลิปคลิปหนึ่งครับผมจะฟักไข่มังกรแต่ทำไม่ได้แล้วครับ ผมรอมาหลายวันแล้ว นะฮะ โอเค ข้างล่างก็ ตกแต่งเฉยๆนะครับ โอเคนะคะ หรือว่าต้องมีรถไฟวิ่งวน ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะลอง ลองดูกันนะครับ ไป ไป เอนเดอร์แมนหรือเป็นสัตว์ชนิดนึงนะครับ มันเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับผมไปดูจาก พี่บอยครับพี่บอย อืม นั่นแหละเขาบอกว่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวนะ โอ้ย มันเป็นอะไรกับเราน้อยมาก เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบกันนะครับว่าไว้คลิปหน้านะครับผมจะทดสอบว่า ทำไม Enderman มันถึง วาร์ปได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าทำไม Enderman ถึงวาร์ปได้นะครับผมไม่รู้มันน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวครับผมผมว่านะครับ นี่ครับ ผมก็ตกแต่งให้เหมือนนี่ครับอันนี้เป็นมือใช่ไหมครับเนี่ยนิ้ว โอเคนะครับแล้วมันโดนอะไรรัดแล้วมันเลือดออกครับเป็นลาวานะครับโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมขอร้องเลยนะครับติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมกับ โอมนะครับเพราะวันนี้โอมเขาไปต่างประเทศนะครับเขาคงจะยังไม่กลับนะครับ นะครับรอเปิดเทอมครับเดี๋ยวเขากลับมา โอเค คลิปหน้าผมอาจจะทำอะไร เถื่อนๆให้ดูนะครับอุ้ยไม่ใช่ครับแผงๆประหลาดประหลาดให้ดูนะครับ เถื่อนๆนี่มันทะเลาะอะไรนะครับ เห็นไหมครับโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ขอ ลาไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจะไป ไปทางนี้ก็มาแล้วไปมา แล้วมันก็ไม่รอดมันมัน อ๋อ มาเจอลูกสาวหนุนเออช่วยไป ไม่ไปก็ตามนะครับตามก็ตามตามก็ตามด้วยนะ ถ้ามันไม่โง่ไปอยู่ ที่หลบอย่างโอเคขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะ